เหตุนี้ใช่ไหมเป็นเหตุ
สาเหตุเพราะอะไรนะลูก สาเหตุเพราะอะไรนะ
ตึงโบ
ตึงโบค่ะถ้าไม่ยิ้มอย่าว่าให้หนูดีนะ
อ๋อถ้าไม่ยิ้มห้ามว่าใช่ป่ะ
อัดเพื่อให้มาขายที่อินโดเหรอลูก
ใช่ค่ะแม่
กี่ยูคะกี่ซีซี
เราเน้นอากาศร้อนเอาค่ะ
ระวังละลายนะ
อินโดตอนจริงเหรอ
นางก็เขินเวอร์นะ
ไม่มีแล้ว จะดูเน็ตได้อยู่นะ ร้อยเหรอ เออลอง
ไม่หน้าเต็มมาก
ใช่ค่ะเต็มจอใช่ไหมคะต้องเติมไหมคะ
ไม่ต้องแล้ว
ดีแล้วดีแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ค่ะขออนุญาตไปกรีดตาแป๊บนึงนะคะ
โอ้โหแน่นตาแน่นกว่านี้ก็มองไม่เห็นเลยนะลูก นี่เราซื้อน้ำแก้วละหมื่นแล้วใช่ปะ
น้ำแก้วละหมื่น
เป็นน้ำของคนรวย
น้ำคนรวยแก้วละหมื่น
กี่หมื่นแก้วละกี่หมื่น กี่หมื่นไม่รู้เขาซื้อมาให้
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช็อปอะไรมาที่สนามบิน
ถึงกันแล้วเนาะ
ช็อปอะไรมาที่สนามบินเห็นถือถุงช็อปอะไรมา หนูช็อปอะไรมา
ถ่ายภาพนิ่ง
หนูไปช็อป หนูไปช็อปชาแนล
ถึงกันแล้วจ้าถึงกันแล้วนี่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 ชาลอตจ้า
นี่ from ไทยหรือ from อินโดนีเซีย อ๋อไทยใช่ไหมวิเลิศ
ถึงกันแล้ว
ชาลอตสวยมันทุกคนกำลังแจ้งที่นี่ด้อมจะถ่ายด้อมให้ดูดีกว่า นี่ตามกันมาน่ารักมาก
ไม่ได้มาหาหนู
หาใครอ่ะ
มาหาใครอ่ะ
หาใครอ่ะ
อ๋อถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมกันจ้าตอนนี้ถึงแล้วเนาะรอรถตู้มารับกันอยู่ตอนนี้
รูปรวม
นี่ครอบครัวมิสแกรนด์นะคะ รวมตัวกันแล้วนะคะคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวเรา
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
สุดๆไปเลย
อิงฟ้าต้องดีใจแน่ๆเลยทุกคนเพื่อนๆมากันครบเลย
ฝากกดติดตามใน YouTube Lady Society ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคลิป
นี่เราไปแต่ละคนนะเมื่อคืนยังไม่ได้นอนกันเลยนะคะ เพื่อมาเชียร์พี่อิงฟ้าวันนี้
บอกว่าอิงฟ้ามี
ไม่มีใครนอน ตื่นเต้นแทน บิวตี้ได้นอนยังลูก
ตามเลย
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ จะมีคลิปลง YouTube ให้นะคะบรรยากาศนะคะทุกคน
กินไก่ทอดแล้วมาริมาบอก
ขาดไฮดี้ไปหนึ่ง
เราถึงอินโดนีเซีย
เออทำไมไฮดี้ไม่ได้มาเนาะ
ทำไมไฮดี้ไม่ได้มา
ทำไมไฮดี้ไม่ได้มาเธอ
ไฮ
อ๋อ ทุกคนไฮดี้มาพรุ่งนี้นางติดงาน
ไฮดี้มาพรุ่งนี้นะ
เออ
ไม่ได้ตกเครื่องใช่ไหม
ไฮดี้ตกเครื่องไม่ทัน วิ่งไม่ทันวันนี้
มาพรุ่งนี้น้องมาพรุ่งนี้ วันนี้ไฮดี้มีงาน
ก็เลยมาพรุ่งนี้เนาะ
ไม่ได้ตกเครื่องนะจ๊ะ
มาดามก็คือ feel แบบสาวอเมริกาหวาน
ใครถามหาไฮดี้ไป F ด้วย อายิ้มยิ้ม
จริงเหรอ
เออไหนไหนยิ้มยิ้มกล้องนี้ดิยิ้มให้ดู นี่ยิ้มแล้วใช่ปะ ฉันบอกให้เธอยิ้ม
ตมก็ถามไหม
เออ นี่เข้าตมมีตมถามอะไรบ้าง
ไม่ถามเลย
นี่
เหมือนแบบเราเป็นอะไรที่สักอย่างเขาแค่ดูหน้าเราแล้วเขาก็ถ่ายรูปแล้วเขาก็ปล่อยเราไปเลย
อ๋อเลิศ
คำถามสักคำถาม
อ๋อตมมีถามอะไรบ้างไหม
เขาเอ่ยคำแรกเลยมือกา
มือกา
งง
มือกาคืออะไร
หนูก็แบบ what again please อย่างเงี้ยมือกา no no แล้วเขาก็แบบมาลือกา
มาลือกาไปกันใหญ่แล้วทีนี้
ว่ามาไล่
อ๋อมาลายกา
มาไล่กา
คนนู้นเขามีตำนาน
ไหนไหนไหน
ตำนานตมโอ้ว้าวอย่างนี้เลย
ไหนไหนไหนตมเจอตม
ตม
ตมมีถามอะไรไหม
ใช่มา
ตมตม
ตมถามว่าไง
เล่าให้ฟังตมก็เอาพาสปอร์ตมาเปิดใช่ไหมแม่เปิด แล้วก็ทำอย่างเงี้ย
มันยังไงอ่ะหน้ามันเปลี่ยนเหรอ
I just got inject inject you know inject อ๋ออ๋อ ปล่อยหนูออกมา
อ๋อ
I just got filler ไง
อ๋อ โอเค โอเค ตำนานตั้งแต่ลงเครื่องเลยทุกคนตมที่นี่คือคุยกับผู้หญิงเก่งนะ สวยมากใช่ไหม เอาโทรศัพท์ขีด
ไม่ได้ 1 ใน 5คือต้องลอง
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคน มีใน YouTube Lady Society นะ เดี๋ยวจะลงคลิปบรรยากาศแบบในงานให้ดูนะ คืนนี้ก็จะไปรอบ prelim ด้วยเหมือนกัน จะมีบรรยากาศแบบหน้าเวที บรรยากาศจริงให้ดูเนาะไฮดี้มาพรุ่งนี้ ใช่ไฮดี้ติดไลฟ์ค่ะวันนี้ เดี๋ยวไฮดี้มาพรุ่งนี้
เขาบอกว่าอยากดูชายอด
อืม
ส่งดาวมาเร็ว ส่งดาวมาเร็วอินสตา
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศแบบหน้างานในรอบ prelim นะคะ ในทั้ง YouTube Lady Society กับ TikTok Lady Society นะคะ
ขอดูคุณชา นี่ไงคะนี่ไง อันนี้ชาหยอดค่ะ ไม่ใช่ชาหลอดนะคะน่ารักมากน่ารักมากงานไม่ใหญ่ได้นะวีใช่
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
สวัสดีสมัยสวัสดีสวัสดีสวัสดี
มีด้อมมาเยอะมากทุกคน
ใช่ปะล่ะไลฟ์ป่ะ
ใครไม่ได้มาไม่เป็นไรนะ กดติดตามดูจาก Lady Society ได้นะคะ
มะม่วงเอามาจริงป่ะเมื่อเช้าเห็นคนถือมะม่วงเยอะมากเลยอะ
ประมาณ5-6 ลูก
ลูกหนึ่งเพราะว่าอยาก
ชาลอตเอาหัวใจมาหรือเปล่า
เอามาสิไม่เอามา
พริกเกลือมาหรือเปล่าพริกเกลือ
หนูดีเอามา
พริกเกลือดูเดียว
ให้ดู
ชมเต็มเต็มอุ้ย
ทำไมอ่ะทำไมต้องเอามะม่วงมา
พริกเกลือพริกเกลือนี่พริกเกลือ
พริกเกลือ
ชาบอกว่าหัวใจมาด้วยนะ
ตม
เป็นไง
จับได้อย่างไรอย่าง
ขอบคุณในการสำหรับดาว
อ๋อคือแยกกันถือ
ก็เอามาให้แล้วนะคะก็
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้มีภาพแบบบรรยากาศรอบ prelim หน้างาน อัพลงให้ดูนะ
เป็นกำลังใจให้พี่อิงฟ้าหน่อยค่ะ จากเพจแกนวงใน
ได้ได้ได้
เป็นกำลังใจให้พี่อิงฟ้าด้วยนะคะ ใครที่ไม่ได้มาก็สามารถร่วมแรงเชียร์แรงใจกันได้วันที่ 25 นะคะ ก็ส่งกำลังใจมาเยอะๆเชื่อว่าพี่อิงฟ้าเห็นแล้วก็รับรู้ทุกกำลังใจค่ะ ก็เดี๋ยวเราเอามงกลับไปที่ประเทศไทย
เออ
เคาะเคาะ เคาะแล้ว
สรุปก็คือชาล็อตเอามะม่วงมานะครับ ส่วนพริกเกลือเนี่ยหนูดีรับหน้าที่เอามา แยกกันถือเพราะว่ากลัวโดนกลัวไม่ผ่านตม
วันนี้ถ้าเจอหน้าอิงฟ้าจะพูดอะไรเป็นคำแรก
สิ่งแรกอุ๊ยตายแล้ว
เอาค้อนไหม
สู้ๆนะ
สู้ๆนะ
ไม่ถามหรอกว่าเหนื่อยไหมคงเหนื่อยแต่ว่าส่งกำลังใจให้ดีกว่าก็สู้ๆทำให้เต็มที่เพราะว่าก็นี่แบบหอบกันมาทั้งแกรนด์เลยแบบเพื่อมาเชียร์
เออโอเค
หิวแล้วอ่ะอยากกินปิ้งย่างอ่ะ
อยากกินปิ้งย่าง
กดติดตามไว้นะไม่แน่ใจว่าจะได้ไลฟ์กี่โมง ขอบคุณค่ะ ทั้งใน YouTube ทั้งใน Lady เลย เอ้ยทั้งใน YouTube TikTok เลยนะคะ
อัปเดตการแบบ real time เลยนะคะ
เมื่อกี้เข้ามาตมถามอะไรบ้างไหมเห็นมีคนโดนถามแบบแปลกๆเยอะอยู่นะ
เขาถามว่ามาทำไม
เขาถามว่ามาทำไม
บอกว่าอ๋อมางานมิสแกรนด์ค่ะรู้จักมิสแกรนด์ไหมอะไรอย่างเงี้ยมาจากประเทศไทยมิสแกรนด์ไทยแลนด์ you know เขาบอกว่าอ๋อโอเคโอเค
เออ
คงแบบสวยคงไม่กล้าถาม
อีเวนต์อยู่นี่แล้วกลัวงง
ทำไมอ่ะ
ว้าไป
ขอบคุณนะคะ ชาลอตน่ารัก ชาลอตน่ารักมาก
เออขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะคะ ทุกคนนะ
กรีดมาหรือยังคะวันนี้
ยังเลยค่ะ
ยังเลย
วอร์มเสียงนะ
รอกรีดวันแบบ
เออ
วันนี้ถามความพร้อมหน่อย มาเยือนอินโดแล้วตอนนี้
สิ่งแรกที่อยากทำก็คืออยากลองชิมอาหารแบบ local ของเขาอยากลองว่าแบบรสชาติจะต่างกับประเทศไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็อยากเที่ยวบ้านเมืองเขาแต่ว่าวันนี้ prelim ก็เลยแบบว่าอ่ะงั้นอยู่
ขอบคุณนะคะ
prelim ก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ว่างเดี๋ยว
สำหรับดอกไม้ขอบคุณค่ะ
ไปเที่ยวกับเพื่อน
กดไลค์กดติดตามไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีไลฟ์รอบ prelim เย็นนี้นะคะ แล้วก็มีคลิปให้ดูด้วยทั้ง YouTube ทั้ง TikTok เลย
พี่ฟ้าแนะนำหรือเปล่าว่าอุ๊ยอะไรอร่อยก่อนหน้านี้
ไม่เลยพี่ฟ้ากินแต่มะม่วงหรือเปล่า
กินแต่มะม่วงทำไมอ่ะ
ตามหาแต่มะม่วง
เอาอะไรมาฝากพี่ฟ้าบ้าง
เขาเอามานะ
จริงเหรอ
หนูดีเอาพริกเกลือมา แต่ชาลอตเอามะม่วงมา
ไม่กี่ลูกค่ะ5-6ลูกแบ่งๆกันก็10คนแบ่งกันก็คนละคำสองคำ
อ๋อ ไม่ได้กินกับพี่ฟ้าสองคนเหรอ
คือนางอยากกินเหรอ
พี่ฟ้าอยากกิน
อ๋อ มีมะม่วงมาฝากพี่ฟ้า
เอาวิดีโอหาเขาหรือยัง
ไม่เขาทำหน้าที่ของเขา
นะ
เอากำลังใจจากเมืองไทยมาเยอะแค่ไหนวันนี้
หอบมาเยอะมากเพราะว่าหลาย ๆ คนก็อยากมาแต่ว่าไม่ได้มาเราก็เลยอ่ะงั้นฝากพวกเรามาละกันเดี๋ยวพวกเราแบบมากรี๊ดให้มาเชียร์ให้ถึงที่เลย แล้วก็วันที่ 25 ก็จะมีไลฟ์สดนะคะ ใครที่ไม่ได้มาก็สามารถรับชมไลฟ์สดได้ ส่งใจมาเยอะ ๆ นะคะทุกคน
อ่ะวันนี้ส่งใจพี่ฟ้าหน่อยใกล้วัน final แล้ววันนี้เป็นวัน prelim เหมือนวันลองไฟอย่างเงี้ยค่ะส่งใจให้น้องพี่ฟ้าหน่อย
ก็สู้ๆนะคะ ถ้าดูอยู่ก็ขอให้ทำให้เต็มที่นะคะ เชื่อว่าพี่ฟ้าแบบงัดไม้ตายไม้เด็ดมาทุกรอบอยู่แล้ว ก็จะนั่งกรี๊ดอยู่หน้าเวทีกับเพื่อนๆนะคะสู้ๆค่ะ
อ่
ค่ะ
กรี๊ดให้คอแตกเลยจริงๆสัญญา
า อ่า
FC ถามว่าชาลอตมาแล้วพี่ละมุนมาด้วยไหมคะ
ไม่มา มาไม่ได้ค่ะ ติดตมอยู่ไม่
อ๋อพี่ละมุน
ติดตมอยู่
ตมอยู่มาไม่ได้
พี่ขออันนี้หน่อยพี่ขอหัวใจหน่อยก็ได้ ภาพนิ่งสรุป1 2 3 1 2
น่ารักมากสวยมาก
สวยมาก ขอบคุณ
ชมแบบ real time ตลอดเวลาเนี่ย ให้ติดตามพี่ๆสื่อเอาไว้เพราะว่าพี่ๆสื่อไลฟ์
เขาบอกให้ฝากถึงพิชชี่หน่อย
ถึงใครนะคะ
พิชชี่
อ๋อพิชชี่ Cambodia ใช่ไหมคะ
ไปแล้วอ่ะทุกคน
สู้ๆ fighting นะคะ
ทุกคนต้องไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย กดไลค์กดติดตามเลดี้นะ ทั้ง TikTok และ YouTube เลยนะทุกคนนะ ไปแล้วจ้าแล้ว